ปีนไอ้เจ้านี้เจ้านี้ปีนเลยเจ้านี้ปีนเหมือนยายบอกเลย เอาค่อยๆกิน เอาเอาเอากดหัว เอาเว้งเอา อืม อืม มา มามาเมียโอ้ยไอ้เจ้านี้ไอ้นี่มามา มาเร็ว มาเมียวเมียวเมียว โอ้ยมาขออยู่แล้วหนูมาขออยู่เหรอลูก หนูมาขออยู่ อ่ะหนูขออยู่หนูขอกินนะลูก กินกินกินเนี่ยเจ้านี้มาขออยู่ เนี่ยเจอเมื่อคืนเนี่ยมาขออยู่เนี่ย เนี่ยตัวที่บอกยายเนี่ยเด้มาขออยู่ โอ้มารยาทดีอยู่ ไอ้หนูมาขออยู่เหรอลูกตัวผู้ตัวผู้ เจ้านี้มาขออยู่ นะกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน นะมาขออยู่ไอ้หนูก็ขออยู่ลูก